สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจผม Eddy นะครับผม วันนี้ครับผม Eddy นะครับอยู่ที่โชว์รูมนะครับผม Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผม วันนี้ฮะผมก็ได้มีเวลานะครับผมมารีวิวรถให้ทุกคนได้ชมกันนะครับผมกับรถคันนี้ฮะเป็น Ford Wildtrak นะครับผมที่เพิ่งเปิดตัวไปและเพิ่งลงโชว์รูมเองนะครับผมอ่าฮะเดี๋ยวผมจะพามาชมคันนี้นะครับผมว่าคันนี้เป็นยังไงบ้างครับผมกับสีออกส้มๆเหลืองๆแบบนี้นะครับผมกับรถคันนี้นะฮะนี่เลยกับตัวนี้เป็น Wildtrak สี่คูณสี่ นะครับผมใครอยากจะเข้ามาทดลองขับเข้ามาได้นะฮะที่โชว์รูมของเรา Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะฮะอยู่ที่ตัวเมืองปทุมนั่นเองนะครับผมนะฮะอยู่แถวๆศาลากลางปทุมนะโอเคเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวผมขอพาไปชมคันนี้ดีกว่านะครับผมว่าเป็นไงบ้างนะครับไปชมพร้อมกันครับ สวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่ฮะผมพามาชมคันนี้นะครับผมกับตัวนี้เป็น Ford ที่เพิ่งเปิดตัวไปนะครับผมนี่เลยฮะโอ้โหเป็นไงบ้างครับหล่อๆแบบนี้นะครับผมคงจะโดนใจใครหลายๆคนนะครับหน้าดุๆโหดๆแบบนี้นะครับผมนี่ฮะคันนี้นะครับผมเป็นรุ่นตัวท็อปเลยของตัว Wildtrak ขับสี่นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปของ Wildtrak ขับสี่เลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะอ่าโอเคเดี๋ยวผมพาไปชมกันตั้งแต่แรกเลยเนาะเอาตั้งแต่กระจังหน้าของเขานะฮะโอ้โหกระจังหน้าของเขาก็ออกจะเป็นออกสีเทาๆแบบนี้นะครับผมเป็นออกสีเทาๆแบบนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของนี่ฮะโลโก้ของเขาจะเป็นโลโก้ Ford แบบนี้นะครับผมออกจะค่อนข้างจะใหญ่กว่าของเก่านะฮะจะค่อนข้างจะใหญ่ใหญ่กว่าของเก่าเลยทีเดียวนะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จะมีกล้องมาให้เรียบร้อยแล้วเนาะกล้องคันนี้นะฮะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับผมกล้องรอบคันนะสามร้อยหกสิบองศาต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับผมมีเซ็นเซอร์ มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะฮะแล้วก็มีกล่องควบคุมนะครับผมเป็น Adaptive Cruise Control นะครับผมอยู่ด้านล่างนะฮะนี่ฮะตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์นะครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมก็จะมีในส่วนของอ่าไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็นี่เลยหล่อๆแบบนี้ไฟตัว C แบบนี้นะครับผม นะฮะเป็นไฟตัว C แบบนี้ นี่โอ้โหดูหล่อเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผม อ่าฮะเขียนว่า performance แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้นะฮะก็คือ ความฉลาดของ แอล อี ดี ของเขาสมมติถ้าหากว่าเราเปิดไฟสูงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมก็คือจะมีรถคันที่สวนมาไฟหน้าเขาจะ drop ลงมาให้เองนะครับผมสำหรับตัวไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับผมชุดนี้ทั้งชุดนะฮะ นี่เลยสวยๆนี่ฮะ สวยงามมากนะครับผมสำหรับคันนี้นะคันนี้เป็นสีออกส้มๆเหลืองๆนะครับผมสีออกส้มๆเหลืองๆนะครับผมนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะ ทำงานร่วมกับเกียร์ สิบ สปีดนั่นเองนะครับผม นะฮะคันนี้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้สเปคเดิมๆของเขานะครับผมเป็นล้อแม็กแบบนี้นะฮะ นี่เลย เป็นล้อแม็กตัวนี้นะครับผมเป็นยางชุดนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้นะครับผมให้ยางมา สองห้าห้า นะครับผม สองห้าห้า นะฮะสองห้าห้า ขอบ สิบแปด นะครับผม สองห้าห้า ขอบ สิบแปด นั่นเองนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ นี่ฮะสองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับผม สองห้าห้าห้า เอ่อ หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ดูช่วงลงช่วงล่างของเขานะครับผมนี่แหละปีกนกปีกนกต่างๆนะครับแล้วก็ตัวนี้ ก็คืออ่ามาที่แก้มเลยนะฮะมาที่มาที่แก้มก็คือตัวนี้เขียนว่า bi-turbo นะครับผมตัวนี้เป็น bi-turbo นะเป็นเทอร์โบคู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของโป่งล้อเห็นไหมฮะของเขาจะออกมาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ จะออกมาตั้งแต่ตรงนี้มาเลย โป่งเขาจะออกมาแบบเป็นสันยาวๆไปเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมที่กระจกของเขานะฮะก็จะมีไฟเลี้ยวชุดนี้หนึ่งชุดนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ชมนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับผมตัวนี้จะมาในส่วนของไฟส่องสว่างนะฮะตรงนี้ในส่วนของไฟส่องสว่างแล้วก็จะมีในส่วนของกล้อง ก็มีด้านซ้ายด้านขวาเนาะเพื่อจะ simulate ให้เป็นกล้องรอบคันสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะครับผมนะฮะ นี่ฮะราวหลังคาตัวนี้จัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเราดูด้านข้างเนาะเราหลอดูด้านข้างเต็มๆนิดนึงประมาณนี้นะครับผม อ่ะตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดข้างนอกก่อนเนาะตัวนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ราวหลังคาให้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็มาส่วนของนี่ฮะ roll bar นะครับผม sport bar sport bar ของเขาตัวนี้จะเป็นเหมือนแบบงานอลูมิเนียมนะนี่ฮะตัวนี้จะเป็นเหมือนงานอลูมิเนียม บางทีเนี่ยเราใส่ของเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้เราสามารถรัดของได้นะครับผมตรงนี้เราสามารถรัดของได้เนาะก็เวลาเราใช้ ตั้งของอะไรต่างๆเรารัดของได้แต่ของเก่าเนี่ยจะเป็นแค่ sport bar อย่างเดียวนะครับผมของเก่าจะเป็นแค่ sport bar อย่างเดียวนะฮะ นี่เลยแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับผม ก็คือจะมีมือเปิดตรงนี้มาเนอะแล้วก็มีไฟเบรกตรงที่สามให้มาตรงนี้นะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีกุญแจล็อกฝาท้ายด้วยเนาะเวลาเราเก็บโครงเก็บของไว้กันของหล่นหรือว่า สมมติถ้าเราไปใส่ฝาปิดอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเอาจะเอาให้ข้างหลังให้จบก่อนเลยนะฮะแล้วก็นี่ฮะตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ Wildtrak เป็นสัญลักษณ์ตัวใหม่นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายโอ้โหเป็นไงฮะ โดดเด่นตัวนี้เลยนะครับผม นี่ฮะ ไฟท้ายของเขาแล้วก็ ดูดูดูโป่งด้านข้างของเขาเห็นไหมฮะโป่งด้านข้างเขาเนี่ยจะโป่งแบบนี้เลยนะฮะเป็นสันออกมาเลยนะครับผมตั้งแต่ตั้งแต่ท้ายเลยเนาะไม่ใช่เหมือนแบบว่าสันแค่เฉพาะซุ้มล้อนี่คือสันทั้งเกือบทั้งกระบะเลยทั้งฝาท้ายกระบะเลยนะครับผม นะฮะ นี่เลยไฟสวยๆนะครับผมแล้วก็ด้านข้างของเขานี่ฮะที่จุดเด่นเขาก็คือจะมีตัวนี้นะฮะเวลาเหยียบขึ้นของนะขออนุญาตนะครับผมนี่ฮะเหยียบขึ้นหยิบของนะครับผมตรงนี้ก็จะขึ้นมาง่ายเลยเวลาคนเหยียบขึ้นหยิบของแบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะฮะก็จะมีตัวนี้เหยียบมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม กันชนท้ายนะฮะกันชนท้ายของเขานะครับผมก็จะมาในส่วนของเซ็นเซอร์ให้มาแล้วสี่จุดนะฮะเซ็นเซอร์ให้มาเรียบร้อยนะสี่จุด นะครับแล้วก็ในส่วนของสัญลักษณ์ Ranger นี่ฮะปั๊ม ติดกับตัวรถเลยนะครับผมนี่ไม่ใช่สติกเกอร์เหมือนตัวเก่าเนาะก็คือปั๊มปั๊มเป็นตัวเว้าลงไปแบบนี้เลยโอ้โหเพิ่มความเหมือนอเมริกันมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็เห็นไหมฮะฝาท้ายของเขาจะเล่นแบบ อ่านี่ฮะเว้าขึ้นมานิดนึงอย่างนี้นะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ข้างบนเนี่ย ทำเหมือนอ่าเหมือนสปอยเลอร์หลังเนาะก็คือตัวนี้เนี่ยตีขึ้นรูปมาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับผมเพิ่มดูและสปอร์ตแล้วก็ดูบึกบึนดูดูเต็มขึ้นนะฮะลองดูด้านข้างนะครับผมเห็นไหมฮะดูเต็มขึ้นสำหรับฝาท้ายนะฮะตัวนี้ก็เพราะว่าปั๊มตรงนี้เสร็จแล้วก็มาเว้านะครับผมพอเว้าเสร็จแล้วก็มาเต็มแล้วก็มาเว้าอีกนะครับผม นี่เลยตัวนี้เป็นสี่คูณสี่นะครับผมตัวนี้เป็นสี่คูณสี่นะฮะ นี่ครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดด้านนอกกันไปแล้วนะครับผมอ่ะจุดเด่นของเขาอีกอันหนึ่งคือเป็นรถกระบะรุ่นแรกครับผมนี่ฮะที่ อ่าเอาโช้คไว้ด้านนอกชัสซีนะฮะนี่อ่ะเดี๋ยวผมไปมุดดูด้านนู้นนะครับผม นี่นะเห็นไหมฮะ นี่ฮะแกนโช้คของเขานะครับผม นี่เลย นี่ฮะโช้คของเขาจะไว้นอกชัสซีแบบนี้นะครับผม จะต่างจากกระบะทั่วไปนะครับที่เอาเอา เอาโช้คไว้ข้างในชัสซีไว้ในไว้ในแหนบแบบนี้นะตัวนี้ไว้นอกแหนบนะครับผมเพื่อติดกับล้อเลยนะครับ นะฮะ เพิ่มความ เวลาเราเข้าโค้งอะไรต่างๆจะเพิ่มการเข้าโค้งได้นิ่มนวลขึ้นนะครับผมเพราะว่าโช้คเนี่ยออกมาอยู่ด้านข้างมากขึ้นก็ support แรงได้มากขึ้นนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวผมพาไปชมด้านในนะครับผมทุกคนฮะ อ่าด้านในนะครับผมคันนี้นะฮะ จะเป็นเบาะหนังนะครับผมละเอียดได้สีส้มนะฮะ ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้มีที่พักเท้าแขน ให้มาจากโรงงานแล้วนะครับผมตัวนี้เนาะอ่านี่เลยผมดึงไม่ออกมันแน่นมากนะครับผม อ่านี่ฮะอ๋อมีกิ๊บล็อกไว้นะครับผมนี่ฮะไว้ที่วางแก้วน้ำแก้วน้ำได้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะ อ่านะครับ แล้วก็เอ่อ ดูดูการเย็บหนังดูเบาะของเขา นั่งหลังนะครับผมดูช่องพึ่งแอร์รังผึ้งแอร์ ตัวตัวเป่าแอร์นะครับผมนี่นะฮะ แบบนี้เลย สวยๆแล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือให้นะครับผม นะฮะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือให้แล้วก็มีสำหรับไฟนะครับผม นี่ฮะสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบโวลต์ได้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ ภายในจะเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับผมภายในจะเป็นสีดำเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ เราจะมีราวจับขึ้นด้านข้างนะครับผม นี่นะฮะ ที่เปิดประตูของเขานะครับผมจะอยู่ในส่วนของด้านข้างแบบนี้นะฮะ นี่นะครับผมสำหรับตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะครับผม วันนี้มา รีวิวให้ชมในรุ่น Wildtrak กันก่อน อ่าโอเคเปิดขึ้นมานะครับผมสำหรับตัวนี้ก็จะเจอกระเบาะไฟฟ้านะครับผมตัวนี้เจอกระเบาะไฟฟ้านะ แล้วก็เบาะของเขาจะมีสัญลักษณ์ Wildtrak ให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะก็ดูจะแบบเบาะเหมือนสปอร์ตนิดนึงนะอ่ะลองดูนะฮะ นี่ฮะจะเว้าลงไปเหมือนแบบออกสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะครับผม นี่เลย แล้วก็ในส่วนของแผงประตูนะครับผมก็ที่เปิดฝาถังน้ำมันเหมือนเดิมที่ตรงนี้แล้วก็ล็อกได้นะครับผมที่ตรงนี้ทั้งหมดนะฮะแล้วก็ในส่วนของอ่านี่ฮะพับกระจกไฟฟ้าต่างๆอยู่ที่ตรงนี้นะครับผม นี่นะปรับไฟฟ้าพับกระจกไฟฟ้าอยู่ที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมนี่นะฮะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวมือเปิดนะฮะนี่ฮะ ตัวมือเปิดตรงนี้นะครับผมขึ้นลงที่มือเปิดตรงนี้ได้เลยเพราะว่าตรงนี้ไม่มีแล้วนะฮะตรงนี้ไม่มีแล้วนะก็คือจะใช้ที่ตรงนี้แทนนะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปชมภายในกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะโอเคเดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมนะ อ่าโอเคนะฮะเดี๋ยวไล่ไปเลยดีกว่าสำหรับตัวนี้ก็เป็นชุดแอร์นะครับชุดแอร์ด้านหน้าเนาะแล้วก็ข้างหน้าของเขานะครับผมตัวนี้จะเป็นงานอ่า เอ บี เอส นะครับผมแล้วก็ข้างหน้านะฮะจะเป็นเหมือนเอ่อจะเป็นเหมือนหนังนะฮะแล้วก็เย็บด้วยด้ายสีส้มแบบนี้นะครับผม จะเย็บด้วยด้ายสีส้มแบบนี้เนาะแล้วก็มี ราวจับขึ้นไปนะฮะตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะฮะตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็น push start นะครับตัวนี้เป็น push start เนาะ โอเค แล้วก็พวงมาลัยของเขาเดี๋ยวผมขึ้นไปชมอ่ะโอเคเอาตรงนี้ก็ได้ ฝั่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นในส่วนของอ่าจะย้ายฝั่งกันแล้วนะจากตัวเก่ากับตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็คือจะใช้ในส่วนของพวก infotainment ต่างๆนะครับผมพวกเมนูต่างๆที่เลื่อนหน้าจออะไรต่างๆนะฮะเห็นไหมเดี๋ยวผมกดตรงนี้นะหน้าจอต่างๆที่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปชมบนหน้าจออีกรอบหนึ่งนะครับผมพวงมาลัยของเขาจะออกดูสปอร์ตนิดนึงตัวนี้จะเล่นเหมือนแบบว่าสีดำ piano black นะฮะแล้วก็สีดำ หุ้มด้วยอ่า หนังสีส้มแบบนี้อ่าเย็บได้สีส้มแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นไปชมนะฮะ ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมสตาร์ท นี่ฮะ เดี๋ยวผมปิดไฟ อ่านี่นะครับผม เดี๋ยวปิดก่อนนะ นี่ฮะตัวนี้เราปิดแล้วนะปิดปุ๊บเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวถ้าเปิดสตาร์ทขึ้นมารถปุ๊บเนี่ยสตาร์ทกดนะฮะ นี่เลย จะขึ้นแบบนี้เลยครับนี่สตาร์ทครั้งแรกนะครับผมสตาร์ทครั้งแรกแล้วก็ไฟหน้าทำงานนะฮะเดี๋ยวผมให้ให้ชมนะเดี๋ยวไฟหน้าทำงานนะฮะ ถ้าเราเปิด auto ไว้นะครับผม อ่า เดี๋ยวเราเปิดสวิตช์ปุ๊บเนี่ยแล้วไฟหน้ามันก็เด้งขึ้นมาได้เลยนะครับผมไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะนี่ฮะ เดี๋ยวไฟจะ สว่างขึ้นมาทันที อ่าไฟสว่างขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผม นี่ฮะ จะมีบ่งบอกสถานะน้ำมันนะครับผมประตูหน้าเปิดสนิทปิดสนิทไหมอะไรต่างๆอยู่ที่เมนูตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม โอ้หน้าจอใหญ่มากนะครับผมสำหรับตัว แอล ซี ดี ตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างของเขาอ่าหน้าจอของเขาตัวนี้นะครับผมหน้าจอใหญ่ถึงสิบสองนิ้วเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะ ก็นี่ฮะ ระบบต่างๆจะขึ้นที่หน้าจอแบบนี้ทั้งหมดนะครับผม นะฮะ กล้องจะ simulate สามร้อยหกสิบองศาได้เลยนะครับผม นะฮะ นี่กล้อง ถอยหลังนะครับ ปุ่มเมนูเลือกได้หลายอย่างนะฮะผมสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับผม นะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่ารับโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ก็คือเอาคร่าวๆนะครับผมแล้วก็ตัวหน้าปัดของเขานะฮะจะดูแบบว่า ดูแบบสไตล์เมกันนะครับสไตล์เมกันเลยคือเน้นใช้งานเลยแบบดูแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับผมนะฮะดูเหลี่ยมๆนิดนึงเนาะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้เป็นที่วางของต่างๆอะไรต่างๆนะฮะแล้วก็มีสัญลักษณ์ Wildtrak ตรงนี้นะครับนี่ฮะโอเคเปิดไฟนิดนึงเนาะก็คือมีสัญลักษณ์ Wildtrak ตรงนี้นะครับแล้วก็สีส้มแบบนี้นะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมมีที่ชาร์จ wireless นะฮะเอามือถือมาวางได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Android หรือว่า iOS ต่างๆนะครับผมตัวนี้เป็นกุญแจนะตัวนี้เป็นกุญแจเนาะ อ่าโอเคนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวส่วนของตัวนี้นะมีช่วยอ่าช่วยจอดเข้าหาที่จอดได้ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็มีขับสองขับสี่นะฮะขับสองขับสี่อ่า สอง เอช สี่ เอช ศูนย์ นะครับผมแล้วก็มีระบบควบคุมต่างๆนะครับผมอาจจะให้ให้ชมแบบนี้เนาะเดี๋ยวจะงงกันอ่าเอากล้องงงแบบนี้ดีกว่านะครับผมจะได้เห็นแบบนี้ด้วยกันนะครับ นี่เลย โอ้โห นี่นะฮะประมาณนี้นะครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินนะฮะตรงนี้ไฟไฟฉุกเฉินนะ อืมนี่ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับคันนี้นะฮะ ดูภายนงภายในนะครับผม อ่าผมพาไปชมด้านนอกนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมนี่ฮะดูบันดงบันไดของเขาจะเล่นเป็นลายแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่เลยฮะ เป็นไงบ้างครับผมกับรถคันนี้นะครับผม กับล้านสองกว่าเนาะล้านสองเก้าเก้านะครับผมกับสำหรับคันนี้นะเป็นตัว Wildtrak คุ้มหรือเปล่านะครับผมสำหรับรถหล่อๆแบบนี้นะฮะและคันนี้นะครับผมมีในส่วนของช่วยเตือนเวลาออกนอกเลนด้วยนะฮะช่วยเตือนออกนอกเลนด้วยนะสำหรับคันนี้นะครับผม อ่านี่นะครับ เป็นไงบ้างครับผมสำหรับรถแบบนี้นะครับผมสำหรับรถแบบนี้เนาะก็คือขับสี่นะฮะขับนุ่มมากเมื่อกี้ผมลองขับแล้วนะขับนุ่มมากจริงนะครับผมอยากให้เข้ามาทดลองขับที่โชว์รูมนะครับผมหรือว่าโทรปรึกษาก็ได้นะครับผมว่าระบบนี้มีไหมหรืออะไรมีไหมต่างๆนะครับผมลองโทรมาสอบถามก็ได้เนาะสำหรับผม อี พี นี้นะครับผมกับ Wildtrak ขับสี่นะครับผมกับ Next Gen สำหรับผม Eddy Ford นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับผมฝากช่องทางการติดต่อไว้สักนิดนึงนะครับกับผม Eddy นะก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม เก้า หก หก สาม ห้า หนึ่ง นะครับผมแล้วก็ ช่อง YouTube ก็เป็น EDDY NO.1 นะครับผมแล้วก็ช่อง Facebook ก็เป็น Eddy Ford Number One เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ด้านบนเนาะ อยู่ที่ไหนยังไงทักแชทหรือสอบถามมาคุยกันได้นะครับผมว่า อยากได้แบบไหนอะไรยังไงนะครับผมกับสำหรับผม Eddy อี พี นี้ขอบคุณมากจริงนะครับผมที่เข้ามาติดตามชมกันฮะขอบคุณมากครับ